สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน1ปีกับจอนประจำวันที่ 28 ตุลาคมพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 15 16 17 ผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์ยังคงส่งข้อความแห่งการพิพากษาของพระเจ้าไปยังประชาชนยูดาห์ต่อไปเขาประสบปัญหาที่เขาเรียกตัวเองว่าผู้เผยพระวจนะและเขาได้แสดงความสงสัยความกลัวแต่เยเรมีย์ก็ยืนยันถึงความไว้วางใจที่เขามีในพระเจ้าและมุ่งมั่นทำการเผยพระวจนะของเขาต่อไปมันไม่ง่ายถ้าเราจะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเราบางครั้งเราเผชิญกับการต่อต้านการข่มเหงและแม้กระทั่งความสงสัยในตัวเราเองแต่เมื่อวางใจในพระเจ้าพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเสมอและพระองค์จะประทานกำลังให้เราทำในสิ่งที่พระองค์เรียกให้เราทำได้แน่นอนพี่น้องครับเราสามารถที่จะวางใจพระเจ้าแม้นยากลำบากเราสามารถจะเชื่อฟังพระเจ้าแม้นไม่เข้าใจและเราวางความเชื่อความวางใจอยู่ในพระเจ้านั่นคือ1นาทีสวัสดีครับ